สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพลโมโตไรวอลครับ และตอนนี้อยู่ที่ช่อง Pon TripleP ซึ่งผมได้มีโอกาสรับ lambretta X300 Scooter อิตาลีรุ่นล่าสุดที่มีการเปิดตัวหมาดๆในประเทศไทยไป โดยรถรุ่นนี้จะเป็นรถรุ่นพิเศษเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของทาง lambretta ก่อนอื่นครับในคลิปนี้ผมต้องขอชี้แจงไว้ก่อนว่าอันนี้จะขอเป็นรีวิวแบบ first impression นะครับ ไม่ใช่ full review ดังนั้นในส่วนของ detail รายละเอียดรูปลักษณ์ ออปชันต่างๆ ผมจะไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้ จะขอเล่า feeling จากการได้ลองขี่แบบสัมผัสแรกกันก่อนว่ามันจะขี่ดีแค่ไหน และฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับ รอติดตาม full review กันอีกทีหนึ่งที่ช่อง Moto Rival ซึ่งถ้าเกิดผมนำขึ้นแล้วจะขอแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i หรือว่าที่ description ทางด้านล่างกันอีกทีหนึ่งครับ เอาล่ะ ในส่วนแรกจะขอพูดถึงตำแหน่งท่านั่งของมันก่อน ซึ่ง lambretta X300 จะมีความสูงเบาะ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร จากที่ผมได้ลองนั่งคล่อมและขี่ดูครับ ผมถือว่ามันเป็น Scooter อิตาลีที่นั่งเหยียบลงได้เต็มฝ่าเท้าแบบมั่นใจครับ อาจจะดูแตกต่างจาก Scooter อิตาลีอีกแบรนด์หนึ่งที่อันนั้นดูแล้วจะเหยียบลงได้ไม่เต็มเท้าเท่าที่ควร ซึ่งส่วนหนึ่งผมมองว่า lambretta X300 ตรงนี้ครับ ตัวความสูงเบาะจริงๆก็ไล่ๆกันกับรถ Scooter อิตาลีแบรนด์อื่น แต่ว่าเรื่องของส่วนที่แคบที่สุดของเบาะครับ มันดูจะแคบเข้ามากว่า รวมถึงตรงกลาง body รถครับ ที่เขาออกมาในลักษณะ long and low ทำให้ตัว body มันไม่ได้ดูกว้างมากครับ และส่วนนี้เองก็จะช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยดูไม่ต้องแบบกางแบะขาออกมากเวลาที่นั่งซ้อน ด้านของตำแหน่ง floorboard ของเขาครับ ก็จะมีแผ่นยางทำให้เรารู้สึกเหยียบแล้วไม่ค่อยลื่นมากครับ เวลาที่ฝนตก แต่ก็แน่นอนครับว่ารถสไตล์นี้อาจจะเหยียดขาไปทางด้านหน้าไม่ได้มากนัก มันจะ fix ตำแหน่งแบบวางตั้งฉากลงมากกว่า ด้านของตำแหน่งแฮนด์ก็ถือว่าสูงในระดับที่ใกล้ๆกับรถยนต์เก๋งหรืออาจจะสูงกว่ารถยนต์เก๋งบางรุ่นครับ ขณะที่ตัวกระจกมองข้างของเขาก็ดูจะสูงเท่าๆกับรถพวกกระบะยกสูงหรือรถตู้ทั้งหลาย แต่ด้วยความที่ตำแหน่งแฮนด์ของเขามันไม่ได้กว้างมากอยู่แล้ว เวลาขี่ลัดเลาะช่องจราจรที่รถติดๆผมว่ามันบิดหลบซอกแซกได้ง่าย รวมไปถึง body ตัวรถที่มีน้ำหนักช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมก็ไม่ได้ดูหนักมากเท่าไหร่ นั่นจึงทำให้ภาพรวมครับ การขี่ control รถ lambretta X300 นี้สำหรับคนที่สรีระตัวไม่ใหญ่มากอย่างไซส์เอเชียอย่างเราๆ ยังขี่ได้มั่นใจอยู่ ซึ่งจุดนี้ต้องบอกเลยครับว่ามั่นใจกว่ารถ Scooter อิตาลีแบรนด์คู่แข่งเขา และให้ความคล่องแคล่วคล่องตัวมากกว่า Big Scooter จากฝั่งญี่ปุ่นอย่างชัดเจน แม้ว่าน้ำหนักของตัวรถมันจะถูกทิ้งไปทางด้านหลังมากสักหน่อยก็ตาม จริงๆมันก็อาจส่งผลอยู่บ้างครับ เช่นเวลาที่เราต้องซอกแซกการจราจรแบบตัดช่วงเลน ด้วยความที่บอดี้ช่วงท้ายมันยาว แล้วก็น้ำหนักตัวทิ้งลงเยอะ ดังนั้นเราก็ต้องมองช่องการจราจรให้ดีก่อนเลี้ยวตัดเลนครับ กับอีกจุดหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่าการที่น้ำหนักมันทิ้งด้านหลังใช่ไหมฮะ มันก็จะมีผลอยู่เวลาที่เราต้องขึ้นขาคู่ครับ เพราะอย่างตัวผมเองน้ำหนักช่วงประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ยังอาจจะต้องมีโหนรถบ้างครับ ถึงจะสามารถขึ้นขาคู่ได้โดยง่าย โอเค มาต่อกันที่ขุมกำลังเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี นะครับ แบบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว เอส โอ เอช ซี หม้อน้ำ และมีพัดลมช่วยระบายความร้อนถึง สอง ตัว ต้องเรียนตามตรงว่าครั้งแรกที่ผมเห็นสเปคครับ ผมไม่ได้คาดหวังในเรื่อง performance ของเจ้าตัว X300 คันนี้เลย เนื่องจากผมเคยขี่รถ Big Scooter ในช่วงพิกัดไซส์ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี นี้มาแล้วด้วยกันหลายรุ่น ก็พอจะจำ feeling performance ได้อยู่บ้าง แต่ทันทีที่ได้มาลองเปิดคันเร่งเจ้า X300 คันนี้ก็พบว่ารถมันพุ่ง ให้อัตราเร่งที่กระฉับกระเฉงและเร้าใจเป็นอย่างมาก จนผมแอบรู้สึกว่าถ้าเราขี่ X300 คันนี้ครับ เราสามารถไล่ดัน Big Scooter ฝั่งญี่ปุ่น ช่วงพิกัดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี ได้ ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงครับ ผมถือว่าเจ้า X300 คันนี้เป็นรถสกูตเตอร์พิกัดช่วง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ที่มีสมรรถนะความแรงดีที่สุดที่ผมเคยขี่มาแล้วก็ว่าได้ ซึ่งตัวผมเองได้ทดสอบอัตราเร่ง ศูนย์ ถึง top speed ขึ้นไปทาง Channel Moto Rival แล้วครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมก็กดดูที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนได้เลยครับ อันนี้ผมต้องย้ำก่อนนะ เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์หาว่าไม่ใช่รถเดิมๆไปโมมาหรือเปล่า ผมก็ต้องย้ำนะครับ ใครที่ไม่เคยติดตาม Moto Rival ทางสื่อเรารับรถทดสอบจากทางค่ายรถ และนำมันมาทดสอบทันทีโดยไม่มีการปรับแต่งอย่างแน่นอน เพราะมันไม่ใช่รถของทางเราครับ ต่อที่ประเด็นถัดไปเลยก็คือเรื่องของระบบกันสะเทือนช่วงล่าง lambretta X300 เขามีจุดเด่นตรงที่ว่าใช้แขนแบบอาร์มคู่ทำงานร่วมกับโช้คอัพสปริงคู่ และด้านหลังครับเป็นโช้คคู่สปริงเช่นเดียวกัน จุดนี้ทำให้หลายคนมองว่า performance มันน่าจะดูดีกว่าโช้คที่ทางด้านหน้าเป็นแขนเดี่ยว จากที่ผมได้ลองขี่จริงครับ ผมก็ต้องเรียนชี้แจงว่าโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ถึงกับต่างกันมาก แต่ก็ยอมรับอยู่ดีครับว่าเวลาที่เราขี่ช่วงที่ผมทดสอบอัตราเร่งไป top speed เนี่ย บางจังหวะก็ต้องมีแอบเปลี่ยนเลนอยู่ จากที่เราคิดว่ารถมันดูป้านๆน่าจะต้านลมแล้วก็โต้ลม ช่วงที่ผมเปลี่ยนเลนยังไม่พบอาการหน้าโบกหรือหน้าส่ายจนทำให้สูญเสียความมั่นใจในการควบคุมรถ โดยรวมยังทำได้ดีครับ แต่จุดที่ผมยังไม่ค่อยชอบนั่นก็คือ character ของรถสไตล์แบบนี้ มันมักจะมีช่วงล่างที่แข็งมาก และช่วงที่ผมได้ขี่บนพื้นผิวที่ไม่ราบเรียบในถนนเมืองไทย ก็ต้องบอกว่ามีอาการตึงตังดีดดิ้นให้เห็นพอสมควร ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าแกนโช้คหลังของมันมีขนาดเล็ก ส่วนด้านหน้าครับก็แข็งเหมือนกันแต่ผมว่ายังไม่ดีเท่ากับทางด้านหลังอ๋อแล้วก็มีจุดสังเกตอีกนิดนึงครับ คือผมได้ลองขี่ในช่วงที่พื้นผิวถนนมันเปียกจากการที่ฝนตกอย่างต่อเนื่อง ผมพบว่ายางติดรถมีอาการเหินน้ำพอสมควร ดังนั้นเวลาเลี้ยวเข้าโค้งบนทางเปียกอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงครับ และต่อกันที่ระบบเบรกจะเป็นจานดิสทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ขนาดจานก็ไม่ได้ใหญ่มากรวมถึงลูกสูบคาลิปเปอร์ก็ไม่ได้ดูเป็นลูกสูบโตขนาดนั้น แต่จากที่ผมได้ลองเบรกชะลอความเร็วก็พบว่ามันชะลอความเร็วได้เป็นอย่างดี ยังหยุดอยู่ได้แบบโอเคเลยครับสำหรับเบรกเดิมๆ เพียงแต่ว่า character ของตัวปั๊มบนอาจจะดูว่าแม่ปั๊มบนมันดูแข็งๆไปสักหน่อยเท่านั้น แล้วก็ระบบ เอ บี เอส Dual Channel ที่ให้มาผมพบว่าการทำงานของมันไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไป ยังถือว่าเข้ามาในจังหวะที่ทันท่วงที และการทำงานมันไม่สะท้านขึ้นนิ้วมือมากนัก สรุปคร่าวๆกับการทดสอบภาพรวม First Impression ของ X300 ผมต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของสมรรถนะตัวเครื่องยนต์ที่ทำได้ดีเกินคาดมากจริงๆ สมรรถนะตัวเลขระดับนี้ผมเชื่อว่า Big Scooter สายแรงจากฝั่งญี่ปุ่นทั้งหลายก็อาจจะมีเสียวสันหลังกันได้บ้างครับ รวมไปถึงเรื่องท่านั่งของมันที่ดูสรีระจะเอื้อเฟื้อเป็นมิตรต่อคนไซส์เอเชียอย่างเราๆขี่ได้มั่นใจมากกว่า ปิดท้ายที่ราคาค่าตัวของมันช่วงแสนห้ากลางๆ กับสกูตเตอร์แบรนด์อิตาลีระดับตำนานทำราคาได้ถูกกว่า Big Scooter ฝั่งญี่ปุ่นที่อยู่ช่วงแสนปลายๆ และคู่แข่งทางสายตรงของมันอยู่หลายหมื่น สำหรับผมถือว่าน่าสนใจมากๆเลย และอย่างที่บอกครับเพื่อนๆ มันยังมีประเด็นที่ผมยังตกไปอยู่บ้างเรื่องของตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองและก็รายละเอียดต่างๆ ยังไงก็รอติดตาม Full Review ที่ Channel Motor Rival กันอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ผมขอฝากติดตามที่ Channel Motor Rival แล้วก็ Pon TripleP นี้ไว้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ